สวัสดีค่ะ พบกับแม่กำนันสตอรี่นะคะมื้อนี้สิมารีวิวต้นไม้มงคลแพ็คคู่2ต้นเนาะค่ะเนาะ ที่เฮาใหญ่ขึ้นมาเฮาก็เห็นโลดว่า พ่อแม่ปู่ย่าเฮาปลูกไว้เนาะ นะคะ ค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลก็เห็นกันหลายๆบ้านเนาะที่ปลูก หน่อยๆค่ะ ที่สิบ่เห็น บ้านใดที่ปลูกต้นไม้ชนิดนี้เนาะค่ะ เพื่อเชื่อในความเป็นสิริมงคลของต้นไม้ชนิดนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือ ต้นที่หนึ่งก็คือต้น อันนี้เนาะค่ะเนาะ เศรษฐีวินสันค่ะ นะ นี่ค่ะต้นเศรษฐีวินสัน เห็นบ่ค่ะ ต้นเศรษฐีวินสันก็เป็นต้นไม้มงคลนำโชค เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ เป็นต้นไม้ นำโชคค่ะ ช่วงที่เหมาะกับการขอโชคขอลาภมากที่สุดเนี่ยก็คือ ช่วงที่เขาออกดอกเนาะค่ะ เขาก็สิออกดอกเพียงปีละเทื่อเท่านั้นเนาะค่ะเนาะสำหรับต้นเศรษฐีวินสัน ก็สิออกดอกปีละเทื่อเนาะค่ะ ก็มีความเป็นสิริมงคลเลยค่ะ เหมาะแก่การปลูกในบ้าน เนาะค่ะเนาะ เหมาะแก่การปลูกในบ้าน แล้วก็บ้านผู้ใดที่เพิ่นเป็นร้านค้านะคะ หรือว่าร้านที่เพิ่นเฮ็ดกิจการอหย่างต่างๆเพิ่นก็สิปลูกไว้เนาะอยู่นำ หน้าร้านก็สิเห็น มากที่สุดล่ะค่ะ คิดว่ามากที่สุดก็คืออันต้นเศรษฐีวินสันนี่ล่ะค่ะ ก็เพื่อเพิ่มพลังฮวงจุ้ยเนาะผู้เฒ่าเพิ่นบอก ผู้เฒ่าเพิ่นก็แนะนำมาเพิ่นก็บอกมาเพิ่นก็บอกให้ฟังเนาะ เพิ่นก็บอกให้ฟัง ว่า เพิ่นบอกให้ฟังว่าการขอโชคขอลาภ เนี่ยผู้เฒ่าโบราณเพิ่นก็บอกว่า เพิ่นให้สังเกต เด้ค่ะ การสิขอโชคขอลาภกับต้นเศรษฐีวินสันเนี่ย เพิ่นก็ให้สังเกตว่าเพิ่นท่านใดๆเก้าใบหรือยัง มีครบเก้าใบบ่ นะคะ แล้วก็สำรวจสังเกตอีกนะว่าเพิ่นเป็นดอกไป เพิ่นมีดอกหรือยัง ถ้ามีดอกก็แฮ่งดีเนาะค่ะเนาะได้ครบเก้าใบแล้วถ้ามีดอกก็ แฮ่งดีเนาะค่ะ เพิ่นอาจสิว่าถ้าต้นเศรษฐีวินสัน มีดอกเนาะค่ะ เจ้าของนั่นก็สิกำลังสิมีโชคเพิ่นว่าจังซั่นเนาะค่ะผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่าจังซั่นเนาะค่ะเนาะค่ะพอสำรวจแล้ว ครบทุกอย่างแล้วก็ ก่อนมื้อหวยออก 3 มื้อเด้อค่ะ 1 ถึง 3 มื้อเนาะค่ะ ก็ช่วงโพเพจักหน้อยเนาะ ค่ำแหน่บ่ค่ำแหน่เนาะ ก็ให้เอาธูปเก้าดอกมาจุดเนาะ มาจุดมาขอมาไหว้กับนางไม้ที่สิงสถิตอยู่กับต้นเศรษฐีวินสันนี่ล่ะเนาะ ค่ะ กับต้นไม้มงคลเฮานี่ล่ะ มาขอก็ให้เพิ่น เฮาก็เว้าเอาเนาะค่ะเนาะ ความใดดีใดงามหรือความทุกข์ยากลำบากจั่งใดเฮาก็ขอเพิ่นเอา ให้เพิ่นมาเข้าฝันเนาะค่ะเนาะ ขอให้เพิ่นมาเข้าฝัน พอเสร็จแล้วเฮาก็เอาธูปปักลงโคนต้นเนาะค่ะ ปักธูปลงไว้แล้วเฮาก็เข้าไปนอนเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ไปนอน ถ้าบ่ฝันเนาะค่ะ ถ้านอนแล้วในคืนนั้นเฮาบ่ฝัน ตื่นเช้ามาเฮาก็ฟ้าวมาเบิ่งเลยค่ะ เฮาฟ้าวมาเบิ่ง ฟ้าวมาเบิ่งว่า เบิ่งใบที่อ่อนที่สุดของต้นนะคะ เบิ่งที่ใบที่อ่อนที่สุดของต้นเนาะค่ะ ว่ามันสิมีสิ่งที่เฮาต้องการ สิ่งเฮาขอเพิ่นไว้เมื่อคืนนี้บ่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพื่อที่ว่าเฮาสิได้ไปเสี่ยงโชคเนาะค่ะ ถ้าเฮาได้ตามที่ต้องการแล้ว ถ้าเฮาไปเสี่ยงโชคแล้วเด้บัดนี้ ถ้าเฮาได้โชคได้ลาภแล้วเด้อบัดนี้เด้อ ก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ก็อย่าลืมเอาผ้าสามสีมาผูกเพื่อเป็นการถวายแก่นางไม้นำเด้อค่ะเด้อ ก็เลี้ยงอาหารหวานเนาะ ขนมไทยจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิสังเกตได้จากหลายๆบ้านเนาะค่ะ บ่ต้องนั่นเลย สังเกตว่าต้นหน้าบ้านหน้าร้านผู้ใดที่มีต้นเศรษฐีวินสันสิใหญ่แน่ ก็สิมีฝ้าย ก็สิมีผ้าสามสีผูกอยู่ทุกต้นเนาะค่ะเนาะ สังเกตเบิ่งเด้อค่ะเด้อ คิดว่าหลายที่สุด ผ่านไปทางใดก็เห็นเนาะค่ะ นำร้านค้าร้านขายเนาะค่ะ นี่ก็คือต้นเศรษฐีวินสันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ต้นที่สองก็คือต้นนี่ค่ะ ตระกูลเดียวกันเนาะ สาวน้อยปะแป้งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ต้นสาวน้อยปะแป้ง ก็เป็นไม้มงคลกับไม้ฟอกอากาศเนาะค่ะ เนี่ย ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นก็เชื่อว่าก็เป็นพันธุ์ไม้ที่คอยให้โชคให้ลาภคือกันเด้อ ซอยคุ้มครองภัยคือกัน อันนี้นะ คุ้มครองภัยเนาะ ก็ซอยให้ผู้ปลูกนี่มีอายุยืนยาว ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะ เนี่ย เกิดขึ้นมาก็เห็นโลดเด้อค่ะเด้อ ต้นสาวน้อยปะแป้งเนี่ย อยู่บ้านใดบ้านใดก็มีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็เป็นไม้เสี่ยงทาย เสี่ยงโชค เสี่ยงลาภ อีกต้นหนึ่งคือกันเนาะ ค่ะ ก็มีเสน่ห์เมตตามหานิยมเนาะค่ะเนาะ ถ้าปลูกไว้เนาะ ถ้าปลูกไว้หน้าบ้านก็สิซอยให้ค้าขายดีคือกันเนาะ สำหรับต้นสาวน้อยปะแป้ง ก็เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่เกิดขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาก็สิเห็นโลดเนาะ ค่ะ สำหรับต้นสาวน้อยปะแป้ง หลายค่ะหลาย ถ้าเฮาบ่สนใจ ถ้าผู้บ่สนใจ ก็สิบอกว่ามันเป็นต้นไม้ที่ให้ความสวยงามซื่อๆเนาะแต่ผู้เฒ่าเพิ่นบ่ว่าจั่งซั้นเนาะผู้เฒ่าเพิ่นปลูกไว้ก็ เทิงความสวยงามพร้อมก็เทิงเป็นสิริมงคลพร้อมเนาะ อันนี้ ผู้เฒ่าเพิ่นบอกมาเฮาก็บอกต่อๆกันไปกับลูกกับหลาน เนาะค่ะ ลูกหลานเกิดใหม่ใหญ่รุ่นก็สิได้รู้จักนำเนาะค่ะเนาะ เฮาก็บอกไป ค่ะแต่ว่าข้อควรระวังของต้นสาวน้อยปะแป้งนี่ก็คือเขาเป็นต้นไม้ที่มีพิษเนาะค่ะ ที่มีพิษ ก็คอยระวังลูกหลาน บ่ให้มาใกล้กับต้นสาวน้อยปะแป้งเนาะผิวหนังเฮาเนาะอันนี้ค่ะมีดอกเด้อค่ะเด้อ อันนี้มีดอกค่ะ เนาะ มีดอกค่ะ นอกจากสิ มีความสวยงามแล้วก็ยังเป็นไม้ฟอกอากาศเฮ็ดให้ อากาศรอบบ้านเฮาบริสุทธิ์เนาะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ ก็ถึงจั่งใดมันก็ให้อาหารตาเฮาอยู่ดีเนาะค่ะเนาะ ให้ความสุขความสบายตาสบายใจเฮาอยู่ดี เนาะค่ะ ต้นนั้นแน่ต้นนี้แน่ผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่ามันเป็นสิริมงคล ให้ซอยให้เสริมให้เฮามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ครอบครัวเฮาอยู่ดีมีแรง อันนั้นก็คือการเป็นสิริมงคลแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะบ่จำเป็นจะต้องว่าถือหวยรวยเบอร์ถือรางวัลที่หนึ่งดอกค่ะ <laughs> ในการเป็น มงคลเนาะค่ะเนาะ อันนะคะ นี่เนาะค่ะเนาะสำหรับต้น สาวน้อยปะแป้งกับต้นเศรษฐีวินสันค่ะ ต้นไม้มงคลแพ็คคู่สำหรับวันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่กำนันด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ